เมื่อวานเราแนะนำวิธีแก้ชงกันไปแล้วค่ะ วันนี้เราจะมาแนะนำวิธีทำอย่างไรนะคะสำหรับแม่ค้าออนไลน์อยากปัง แล้วอยากไหว้เจ้าแบบถูกวิธีนะคะ ถ้าเราไม่มีสถานที่ไม่ได้มีหน้าร้านนะคะ อยากรวยแล้วต้องทำยังไง เดี๋ยววันนี้มาดูกัน เบิกตัวเจ๊หมวยนะคะ เจ้าแม่แห่งการตั้งโต๊ะอย่างถูกวิธีในนครสวรรค์นะคะ ใครอยากรู้วิธีการเป็นยังไงมาดูกัน
ค่ะ
สวัสดีค่ะเจ๊หมวย
ซินเจียยูอีซิงลี่หัวใช้ในการไหว้เจ้าในวันนี้ ในปีนี้ก็ถือว่าวันนี้เป็นวันชิวสี่แห่งปากน้ำโพนะคะ
ใช่
ก็จะมีคนไทยเชื้อสายจีนกราบสักการะบูชาเจ้าพ่อเจ้าแม่ปึงเถากงมาปากน้ำโพ
ค่ะก็คือว่าเป็นเป็นเป็นพิธีแลกธูปนะคะ ก็คือว่าเอาธูปของเรานะคะ ไปแลกเจ้าแม่นะคะ เพื่อเป็นสิริมงคลนะคะ
ในการไหว้เจ้าของชาวปากน้ำโพนั้นถือว่าชิวสี่เป็นการเปิดธุรกิจของชาวนครสวรรค์นะคะ ชิวสี่คือวันที่สี่ของจีน ซึ่งคนจีนถือว่าเป็นวันสำคัญแห่งการค้าหรือการเปิดร้านวันแรกของชาวไทยเชื้อสายจีนนะคะ บริษัท Gimmink นะคะ ท่านมีศรัทธาซึ่งไม่มีหน้าร้าน ไม่มีหน้าบ้าน
ไม่มีก็ทำได้ใช่ไหมคะเจ๊หมวย
ไม่มีก็ทำได้ ในการรับเจ้าคือสำคัญที่สุดก็คือเทียนเถาจีเทียนเถาจีเนี่ยก็คือเป็นกระดาษไว้เจ้ากระดาษเงินกระดาษทอง เป็นใบเทียบเชิญเหมือนเชิญเป็นการ์ดถ้าไม่มีใบนี้เจ้าก็จะไม่แวะโต๊ะเรานะคะ และอันนี้งึ่งเตี๋ยสำหรับรองทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นอาหารที่จะถวายเจ้า และจะมีเทียนนะคะ หรือเขาเรียกว่าเจกอังเจกแปลว่าเทียนแดงนะคะเฮียวหมายถึงธูปธูปการสักการะบูชา และก็กิมฮวยเป็นดอกไม้ที่เป็นมีหางนกยุงจะเสียบไว้ที่กระถาง ถือว่าสำคัญมากเป็นสิริมงคลนะคะ แล้วก็จะมีแต้หรือชา บัวลอยอีเฉ่งเช้งหวานหอมพวกใช้นะคะ แล้วก็อ่าตังหุ่งหรือแจแจฉ่ายเนี่ยหมายถึง เทพเจ้าที่รับประทานเจก็สามารถรับประทานได้ ซึ่งเราจะจัดเป็นโต๊ะกลาง โดยปกติประเพณีชาวจีนเราเนี่ยจะจัดเป็นโต๊ะกลางไม่มีเนื้อสัตว์ บางท่านจัดเนื้อสัตว์ก็คือได้เฉพาะถ้าเทพเจ้ารับประทานเจจะไม่สามารถแวะและก็ทานได้ คนจีนถือว่าอย่างนั้น ถือว่าการรับเจ้าจะเป็นการตัดโต๊ะกลางอ่ะสิ่วท้อเปรียบเสมือนอ่าเขาเรียกว่าอ่าของไหว้ที่เป็นสิริมงคลนะคะสิ่วท้อเนี่ยลูกท้อเขาจะให้กันตามแจยิกหมายถึงทำให้อายุยืนหมื่นหมื่นปีอ่าสมัยก่อนโบราณจีนเขาจะให้พรว่าขอให้อายุยืนหมื่นหมื่นปี และอ่างกวยท้ออ่างกวยท้อเนี่ยจะมีสัญลักษณ์สีชมพู หมายถึงดีทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ และสำคัญที่สุดไต่กิกไต่กิกไต่หลีก็คือเป็นผลไม้มงคลที่คนจีนจะนิยมให้กันแล้วกัน และสำคัญทำไมต้องมีเด็กอ้าย เด็กอ้ายเนี่ยคือแปลว่าลำไย คนจีนถือว่าเป็นตาสวรรค์ตามังกร อ่างไร้อ่างไร้เนี่ยคือสับปะรด สับปะรดก็คือเศรษฐีบานตามาตลอดนะคะ ร่ำรวย มองไปไหนก็มีแต่เงินแต่ทองนะคะโซตังไรเนี่ยเออคือสาลี่โซตังไรก็คือมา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 แล้วก็สำคัญหัวกล้วยหัวกล้วยสมัยนี้เขาจะนิยมเป็นสาลี่ก็คือทำให้ฟ่องฟูกิจการร่ำรวยหูท้อก็คือองุ่นนะคะ แล้วก็สำคัญที่สุดองุ่นเนี่ยเปรียบเสมือนความสุขนะคะ
เจ๊หมวยคะแล้วอย่างนี้คือ
อ่า ค่ะ
เราจำเป็นไหมว่าจะต้องใช้ผลไม้กี่อย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ โดยปกติทั่วไปเนี่ยห้าเก้าเจ็ด
เก้าอย่างเจ็ดอย่าง
แต่โดยทั่วไปเนี่ยอาจจะนิยมห้าอย่างแต่
ห้าอย่างก็ได้
ห้าอย่างก็ได้ ซึ่งเป็นผลไม้มงคล คนจีนเขาเรียกว่าตัวตัวนะคะ ตัวตัวนี่แปลว่าใหญ่ๆไหว้ของใหญ่ๆเราก็จะได้ลาภใหญ่ๆยิ่งเยอะยิ่งดีนะคะ
อืม ยิ่งเยอะยิ่งดีอย่างงี้ใช่ไหมคะ
จะอธิบายอีกอย่างหนึ่งซึ่งคนไทยเชื้อสายจีนไม่รู้จักกันเลย เขาบอกว่าเต้าหรือกงในปัจจุบันนี้คนจะไม่รู้ว่ากงนั้นคืออะไร
อืมหนูก็ไม่รู้จัก
กงคือเทพเจ้าของสวรรค์จะมีโป๊ยเซียน
อ๋อ ค่ะ
ซึ่งกงแท้ต้องเป็นทองแท้เขาเรียกว่าตัวกิม ตัวกิมเนี่ยเป็นเงินของเทพเจ้า ซึ่งแปลว่าหนึ่งแผ่นมีมูลค่ามาก มาก่อทำให้เงินเราเนี่ยสูงยิ่งยิ่งขึ้น ก็คือเรามีเงินมากมาย ก็พับเป็นดอกบัว เป็นก้อนทอง เป็นสัญลักษณ์อ่าสิ่งที่มงคล และสีคนไทยก็อ่าคนจีนก็นิยมอ่างอั้งนะคะอ่างอั้งแปลว่าสีแดง ก็คือในการรับเจ้าสีแดงถือว่าเป็นสีมงคล
สีเฮงใช่ไหมคะใช่ไหม
สีเฮงนะคะ และสำคัญที่สุดนะคะ นักธุรกิจก็คือต้องกตัญญูกตเวทีกับแผ่นดิน กตัญญูกับพื้นที่ที่เราเกิดเขาเรียกว่าปึงเขาก็คือเจ้าพ่อเจ้าแม่ที่นักธุรกิจบริษัท Gimmink ได้กราบไหว้บูชานะคะ และก็สำคัญนะคะ ยิมเจกนีเจกซาฮวงจุ้ยฮวงจุ้ยจะเป็นสิ่งสุดท้ายที่คนจีนถือว่าสิ่งสำคัญ แต่ก็น้อยกว่าความกตัญญู
สมมุติว่าคนที่เริ่มเพิ่งเริ่มธุรกิจแต่อยากไหว้แล้วยังไม่ได้มีเงินมากหรืออะไรเงี้ยค่ะเราสามารถไหว้ได้ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ เป็นคำถามที่ดีมากโดยปกติทั่วไปนะคะ
อา
คนไม่มีเงินแต่มีใจศรัทธาศรัทธาคำเดียวและยกมือไหว้
อา
จิตอยู่ตรงไหนที่นั่นคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์และก็ดลบันดาลสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้กับตัวเรายิ่งยิ่งขึ้น
ค่ะ
ทุกคนไม่ได้มีวันนี้ตลอดตลอดทุกคน
ค่ะ
เพราะคนเราต้องเริ่มก้าวจากหนึ่ง สอง สามจนถึงก้าวที่สูงที่สุดเพราะ
อาจจะไหว้เป็นตัวเล็กๆก็ได้อย่างงี้ใช่ไหมคะใช่ไหม
ใช่และสำคัญที่สุดอย่างนักธุรกิจในวันนี้ มีการตั้งโต๊ะใหญ่ไหว้เสร็จเรียบร้อยแล้วนักธุรกิจท่านนี้ก็จะแจกเพื่อเป็นทานและกุศลเราแบ่งบุญและแหล่งความศรัทธาไม่จำเป็นต้องตั้งโต๊ะอย่างนี้อยู่ตรงไหนก็ไหว้ได้ขอให้มีใจศรัทธาปึงเถ่ากวงมาบอกว่าของถูกของแพงไม่สำคัญสำคัญอยู่ที่จิตใจและศรัทธา
ค่ะ ใครยังไม่ได้ขนมคะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับคำแนะนำเสริมดวงแม่ค้าออนไลน์นะคะใครที่ยอดไม่ปังยอดตกขายไม่ดีนะคะลองใช้วิธีที่กวางแนะนำดูนะคะกวางเชื่อว่าทุกคนสามารถทำได้มันเป็นวิธีง่ายๆนะคะแล้วก็ใครที่แบบลองแล้วนะคะทำแล้วเป็นยังไงดีไม่ดีนะคะลองคอมเมนต์มาบอกกันบ้างนะคะลองมาคุยกันได้นะคะแล้วก็สำหรับช่องกวาง Gimmink นะคะก็จะพยายามทำหาข้อมูลดีๆนะคะสำหรับแม่ค้าออนไลน์นะคะแบบนี้มาให้ทุกคนดูอีกนะคะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กวางด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ